อ่ะก็สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยรายการ thebanktv จะมาแนะนำนะครับ วิธีการตั้งค่าการ์ดจอ NVIDIA ให้เล่นเกมได้อย่างลื่นๆ ไม่กระตุกนะครับ หมายเหตุนะครับ วิธีนี้เนี่ยใช้ได้กับเกมใหญ่ๆนะครับ เช่น Metro Exodus นะครับ แน่นอนนะครับว่า Metro Exodus เนี่ยเป็นเกมที่ใครหลายคนเนี่ยดาวน์โหลดมาเล่นแล้วจะเห็นได้เลยว่ามันมีอาการกระตุกหรือว่าหน่วงๆเครื่องนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นการ์ดจอที่ผมใช้เนี่ยคือ GTX 1060 นะครับแรกๆที่โหลดมาเนี่ยคือมันกระตุกมากเล่นเล่นไม่ได้เลย ทีนี้เนี่ยผมลองไปหาข้อมูลในเว็บ Reddit นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ลองมาหลายวิธี เช่นปิด Tessellation นะครับ ปรับกราฟิก low ปรับ Resolution low แต่มันก็กระตุกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยเลยมาเจอคอมเมนต์ของคนคนนี้นะครับ เขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยเข้าที่ NVIDIA Control Panel ก่อนนะครับ ก็คือคลิกคลิกขวานะครับ NVIDIA Control Panel คลิกแล้วเปิดเข้ามาเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดที่ให้เรามาที่คำว่า Manage 3D Setting นะครับ Manage 3D Setting แล้วก็ให้เราตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ ตั้งตามผมเลยนะครับ Power Management เนี่ยให้เป็น Prefer Maximum Performance นะครับ ในส่วนของ Texture Filtering เนี่ยให้ปิดเป็น Off นะครับ Texture Filtering Quality เนี่ย Performance นะครับ คือเราจะไม่ได้เน้นความสวยงาม แต่เราจะเน้นความลื่นไหลนะครับผม เปิด Thread Optimization เป็น On นะครับ แล้วก็ Virtual Reality Pre-Render Frame Rate เนี่ยเป็น 1 นะครับ Vertical Sync เนี่ยสำคัญนะครับ บางเกมเนี่ยหรือบางคนไปเปิดเป็น on นะครับ Vertical Sync เนี่ยมันคือการทำให้ Frame Rate มันต่อเนื่อง แต่ข้อเสียคือมันจะทำให้เครื่องหน่วงสำหรับคนที่ CPU ไม่แรงนะครับ ก็ให้ปรับเป็น use the 3D application setting นะครับ ลองปรับตามของผมนะครับ แล้วก็ลองเข้าเล่นดูนะครับ ก็น่าจะเล่นลื่นขึ้นสำหรับเกม Metro Exodus นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเกมอื่นๆ ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผมลองใช้กับหลายเกมแล้วก็พบว่ามันมีอาการที่ลื่นขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าหากท่านใช้สเปคคอมพิวเตอร์ที่เก่าเกินไปเนี่ยอาจจะมีอาการกระตุกอยู่บ้างนะครับ ของผมเนี่ยใช้ GTX 1060 3 GB นะครับ แล้วก็เป็น CPU เนี่ยจะเป็น i5 นะครับ Gen 2 นะครับ i5 Gen 2 2500 นะครับ แล้วก็แรมเนี่ยจะเป็นแรม 16 GB DDR3 รุ่นเก่ามากๆแล้ว สมัยปี 2012 นะครับ ก็ใครก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้ามันดีไม่ดียังไงก็ลองมาคอมเมนต์ได้ แต่สำหรับผมเนี่ยใช้แล้วมันได้ผลนะครับ สวัสดีครับ